ก็โอเคนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอย่างที่เคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับทุกคนก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มผู้โชคดีกันนะครับว่า 13 ท่านนี้จะมีใครได้ตัวอะไรกันบ้างโอเคมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยว่าผู้โชคดีจะมีใครมาบ้างครับก่อนที่จะไปสุ่มนะครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe พี่ด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดยบิวอุปกรณ์ช็อปเว็บเติมเกม Roblox บริการซื้อไอเทมหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆ เช่น map Build a Zoo หรือ Grow a Garden แล้วเขายังมีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับ และรับฟาร์ม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนพี่ก็เข้าเว็บสุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนพี่เอาลิงก์ของคลิปที่แล้วมาใส่แล้วนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะเริ่มแจก ตั้งแต่สิงโตก่อนละกันสิงโตก่อนละกันว่ามีใครได้สิงโตบ้าง10รางวัลแล้วก็นอกนั้นก็คือของอาดูบิสนะทุกคนอีก3รางวัลนะเดี๋ยวพี่ขอเอาสิงโตก่อนมาสิงโตเริ่มก่อนเลย10รางวัล3 2 1ปึ๊บ โอเคน้องคนนี้ได้ไปนะครับสิงโตนะครับนี่เดี๋ยวพี่จะ add ชื่อไปนะนี่กด add เลยนี่ใส่ชื่อไปปึ๊บโอ้ ID มีเป็นร้อยนะพี่ไม่รู้ว่าคนไหนน้องใครบ้างวะเนี่ยไม่รู้ว่าพี่กดคนแรกนะไม่รู้ว่าใครอะน่าจะคนแรกอะมั้งเนี่ยใช่ไหมใช่ใช่พี่ว่าใช่โอเคพี่ add ไปแล้วนะน้องชายมาเรามาต่อคนที่2เลยดีกว่า3 2 1โอเคน้องคนนี้ได้เป็นสิงโตไปนะครับน้อง นีละนั่นแหละลูกจันทร์นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่ add น้องคนนี้ไปก่อนโอเคน้องชายพี่ add ไปแล้วนะอย่าลืมรับพี่ด้วยแล้วก็ใครที่เข้ามาเอาตัวก็บอกด้วยนะครับว่าใครที่ได้ตัวอะไรมาบอกพี่ด้วยนะครับถ้าใครบอกผิดนะครับพี่มีคลิปอยู่เดี๋ยวพี่จะเลื่อนดูคลิปก่อนที่จะให้ตัวนะทุกคนบอกด้วยนะว่าได้ตัวอะไรจากคลิปนี้นะทุกคน มาคนที่2ว่าไง ปึ๊บ โอเคน้องคนนี้ก็ได้สิงโตไปอีกนะครับนี่น้องคนนี้เลยโอเคพี่ add ไปแล้วมาตอนนี้เราได้ผู้โชคดี3คนแล้วนะสิงโตออกไปแล้ว3ตัวมาคนที่4ปึ๊บ โอ้ยน้องคนนี้ได้ไปนะครับคนที่4โอเคพี่ add มาแล้วอย่าลืมรับเพื่อนพี่ด้วยนะครับคนที่5ปึ๊บ โอเคน้องคนนี้นะครับชื่อผมครับพี่ชายโอเคครับใส่ชื่อน้องลงไปเลยแล้วก็ add เลยนี่นะครับน่าจะคนไหนวะเนี่ยคนนี้เหรอพี่เอาตามชื่อที่แบบเขียนมาให้นะน่าจะเป็นคนนี้แหละโอเคพี่ add ไปแล้วนะน้องชายเดี๋ยวคนที่6นี้พี่จะเอาเป็นอดูบิสตัวหนึ่งก่อนแล้วกันทุกคนเอาให้ลุ้นหน่อยเอาให้ลุ้นหน่อยอันนี้คือของอดูบิสนะครับเดี๋ยวอดูบิสจะออกแค่ตัวหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็อีก2ตัวออกเป็นท้ายหลังจากอันนี้นะทุกคน3อดูบิสนะตานี้อดูบิสนะ3 2 1กด โอเคน้องคนนี้เป็นได้ทุยเป็นคนได้ไปนะครับอดูบิสอ๋อ ใส่ชื่อน้องเข้าไปไหนดูซิโอเคนี่นะครับ add ไปเลยโอเคพี่ add ไปแล้วนะอดูบิสอย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมไปรับ add พี่ด้วยนะ รอบนี้เป็นรอบของสิงโตนะครับอีก5ตัวนะสิงโตอีก5ตัวนะทุกคน สิงโตอีก5ตัวเดี๋ยวพี่จะสุ่มรัวๆถึง10ตัวเลยนะครับให้หมด5ตัวนี้ไปนอกนั้นอดูบิสอีก2ตัวนะทุกคนสิงโตนะรอบนี้3 2 1กดปุ๊บ โอเคน้องอายุโอเค99นะครับได้ไปไหนดูซิไหนดูซิน่าจะคนนี้นะครับไปพี่ add ไปเลยมาต่อสิงโตออกไปแล้วนะครับตอนนี้สิงโตเหลืออีก4ตัว3 2 1ตัวที่7โอเค ตัวที่7น้องคนนี้ได้ไปนะครับ นี่เป็นน้องคนนี้ โอเค พี่ add ไปแล้วนะอย่าลืมไปรับด้วย คนที่8สิงโตนะครับ3 2 1กด คนที่8เป็นคนนี้นะครับสิงโต ไหนไหนดูซิไหนดูซิคนไหนวะเนี่ย น่าจะคนนี้นะโอเค มา คนที่9ปุ๊บ โอ้ได้เป็นน้องคนนี้นะครับมาไม่ทันครับเอ้ยมาไม่ทันนี่ก็ได้นะพี่มาสุ่มวันนี้นะคลิปน่าจะลงวันนี้เลยไม่แน่ใจเหมือนกันคลิปน่าจะลงวันนี้เลยนั่นแหละโอเค แอดเลย คนสุดท้ายนะครับสิงโตตัวสุดท้าย3 2 1กด คนนี้นะครับสิงโต ไหนไหนไหน น่าจะคนนี้นะโอเค พี่ add ไปแล้วนะน้องชายน้องชายน้องสาวเนี่ย add ไปหมดแล้วนะถึงรอบชิงแล้วเหลืออดูบิสอีก2ตัวนะทุกคนอดูบิส2ตัวนะ เพราะว่าอดูบิสออกไปแล้วตัวหนึ่งนะที่ทุกคนเห็นผ่านมาโอเคมารอบนี้เป็นของอดูบิส2ตัวสุดท้าย3 2 1ปึ๊บ โอเคคนนี้เป็นคนได้อดูบิสตัวที่2นะครับทุกคน นี่คัดลอกแล้วก็มาใส่ปึ๊บอย่าลืมรับเพื่อนพี่ด้วยนะครับคนนี้ปึ๊บ add เลยมา คนสุดท้ายมาดูกันว่าคนสุดท้ายใครจะได้อดูบิส3 2 1กด เป็นคนนี้นะครับ น้องคนนี้นะครับได้อดูบิสไปนะครับผมคนสุดท้ายเลยได้อดูบิสไปไหนดูหน้าตาหน่อยสิโอเคนี่ทรงช่างด้วยใส่หมวกด้วยเหี้ย <laughs> มา add แล้ว โอเคนะครับคนที่เหลือก็อย่าลืมรับเพื่อนพี่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ไม่ได้ของนะครับทุกคนก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับกิจกรรมมาเรื่อยๆนะถ้าใครแบบเป็นคนที่ติดตามพี่อยู่แล้วหรือเพิ่งมาใหม่แล้วแบบอยากติดตามพี่ไปเรื่อยๆดูคลิปพี่ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแรกนะครับถ้าใครอยู่ตอนถึงแบบ แบบตอนนี้พี่ยังไม่ดังใช่ไหมตอนแบบพี่ดังอ่ะพี่จะแบบมีของรางวัลแจกยิ่งใหญ่มหาศาลมากแต่ตอนนี้แสบตาไปหมดแล้วว่าดูดิโอ้โหขี่ม้าเต็มตาเลยที่จริงพี่จะอัดคลิปก่อนหน้านั้นนะทุกคนก็คือแบบมันจะมีแสงสีเสียงอะไรเต็มเลยอ่ะพี่ก็เลยไม่ได้อัด โอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับคนที่เหลือก็มารับของได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วแบบเห็นชื่อตัวเองว่าตัวเองได้ตัวนี้ตัวนี้ก็อย่าโกงกันนะครับว่าได้ตัวไหนกันถ้าพี่เห็นใครโกงนะครับว่าแบบ น้องได้สิงโตอะไรเงี้ยแล้วน้องบอกว่าได้อดูบิสถ้าพี่ย้อนมาดูคลิปพี่จะย้อนมาดูคลิปก่อนนะครับว่าใครจะได้นะครับว่าใครได้ตัวอะไรกันบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าแบบบอกยังไงนะน้องได้สิงโตใช่ไหมถ้าน้องบอกผิดว่าได้อดูบิสใช่ไหมพี่ก็จะตัดสิทธิ์ไปเลยนะพี่ก็จะไม่ให้เลยนะพี่ก็จะแบนออกเลยนะพี่จะไม่ให้เลยนะเราจะไม่โกงกันนะครับทุกคน พี่จะย้อนดูคลิปนะถ้าใครมาแล้วก็จะบอกผิดนะไม่งั้นพี่ก็แบนเลยอดเลยแค่นั้นแหละโอเคถ้าเห็นพี่ใจร้ายอะไรเกินไปก็ต้องเป็นห่วงนะทุกคนก็ถ้าตั้งใจจะบอกอย่างนั้นก็พี่ก็ไม่รู้จะว่าไงพวกเองอ่ะอย่าโกงแล้วกันพี่ก็ไม่อยากแบบเห็น น้องๆหนูๆมาบอกผิดบอกอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้มาบอกแบบ มาสุ่มเขาเรียกไงมาสุ่มแบบผู้โชคดีนะ แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็รักทุกคนนะครับจุ๊บมั่วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ